บ้าแบบทิ้งทวน ดังนั้นผมจะเล่าให้คุณฟังว่าคุณฟังธรรมะของผมในสภาวะที่มีธรรมหลากหลายถ้าคนศึกษา คราวนี้ตัวอาจารย์ Pojacademy เนี่ยท่านเก่งทางพระด้วย เห็นไหมท่านไม่ได้เก่งทางด้านจิตวิทยาหรือโหราศาสตร์เห็นไหมโอ้ท่านเป็นทางพระด้วยท่านเคยบวชเรียนมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆแล้วธรรมะท่านไม่ใช่พระแบบที่ผมเจออย่างหลวงพี่ใหญ่หลวงพระไทยพวกนี้คือการศึกษาก็ไม่มีหรอก มีแต่จีวรน่ะ อย่างพระฤาษีโพธิ์เนี่ยโอ้โหความรู้ทางพระท่านน่ะ ระดับปรมัตถ์ ก็ทำแบบระดับสูงๆเลยอ่ะ โอ้ไตรลักษณ์ไตรภูมิธรรมวินัยปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมธรรมยุทธปฏิเวทหิยมหายานวชิรญาณอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสัจธรรมสัจสมุติอุปทานปฏิโรธาตาอัตตมยตาอัตมาอัตหิอัตโนนาโถกามุนาวัตติโรโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ธรรมดาธรรมะภาษาพระยากๆในพระไตรปิฎกอ่ะ ท่านก็แตกฉาน คนนี้ว่าผมมาโชคดีมากๆว่ามาเจอพระที่ท่านมีวิชาความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม และความสุขุมคัมภีรภาพ ท่านอดทน แต่ที่จริงๆแล้วเขาท่านเป็นครูเหมือนกับนักบุญน่ะที่ท่านฟังคนโดยที่ว่าท่านก็ไม่ได้ทนอะไรนะท่านบอกถึงทนก็แย่นะโหคนจะทนผมไม่ไหว เขาใช้คำว่าเข้าใจดีว่าท่านเข้าใจว่าเอ้ยไอคนนี้มันบ้าสุดขีดเลยเว้ยอ๋อเดี๋ยวคุยนักเลงใหญ่นักเลงโต ไปคนอื่นก็ทิ่มหน้าผมให้แล้วอ่ะแกก็นั่งฟังนะท่านก็ดีมากนะท่านก็นั่งฟังอย่าคุย2499จะชานคลองมืออย่าคุยคนนรกอย่าคุยจกกระเปกอะไรเขาก็ฟังได้หมดอะ แต่เขาว่าช่วยจิตเราไม่ได้ฟังเพราะฟังเปล่าฟังเสร็จท่านก็คอย เทคนิคด้วยการที่ท่านบวชเรียนมาสูงมากทั้งทางธรรมด้วยแหละ พอทางธรรมท่านก็วิเคราะห์ว่าเอ้ยมันตรงกับทางพระนะ ในสายของพวกปรมัตถธรรมตัดกรรม เรื่องของหลักกรรมอ่ะ เห็นไหม ท่านก็เอาตรงหลักกรรมมาร่วมด้วย ไม่ใช่ว่าท่านจะเก่งเรื่องเกี่ยวโหราศาสตร์หรือว่าเก่งเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ทางโลก ท่านเก่งความรู้ทางธรรมด้วย และความที่สุขุมคัมภีรภาพของท่าน ผมนี่เป็นไอ้บ้าเลยนะผมบอกผมบ้าจนญาติพี่น้องไม่แคร์ผมแล้ว ลูกเมียผมไม่มีแคร์ผมแล้ว เพื่อนฝูงผมไม่แคร์ผมแล้ว เพราะว่า ไอเรานี่อาจจะว่าเราเป็นคนที่ว่ายังมีวาสนาอยู่แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ว่าช่วยผมคนเดียวนะ ท่านช่วยคนมาเป็นร้อยเป็นพันแล้วไอ้ผมนี่มันแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เราเรียกว่าจิ๊บจิ๊บ ในสายตาของอาจารย์โพสเนี่ยเขาบอกโอ้ยสบายหนักกว่าเจ้าเขาก็เจอมาแล้ว <laughs> ผมบอกให้คุณฟังอ่ะ ผมก็เลยโชคดีไปเจอครูดีสวัสดี